พอเรารู้สึกรู้จักเห็นอกเห็นใจคนอื่น ก็จะเริ่มรู้สึกอยากจะใช้ value ที่ตัวเองมีเพื่อที่จะไปช่วยอะไรเขาสักอย่างหนึ่งส่งต่อความคิดของตัวเอง มีส่วนร่วมในการพัฒนาอะไรบางอย่างที่เป็นของส่วนรวม คิดว่ามันน่าจะเป็น inspiration ที่ดีที่สามารถที่จะทำให้เราอะพัฒนาจากโลกเล็ก ๆ ของเรา ก็ค่อยๆ ขยายขึ้นขยายขึ้นไปเรื่อยๆ
พบกับบุคคลต้นแบบจากทุกสาขาอาชีพกว่า สามสิบ คนที่จะมาแบ่งปันแนวคิด และคุณสมบัติการเป็นพลเมืองโลกในงาน THAICOM Foundation Talk สองพันยี่สิบสอง Global Citizen เพราะเราเชื่อว่าคนไทยต้องเก่งให้จริง แล้วไปยืนบนเวทีโลก เจ็ดถึงเก้า ตุลาคมนี้ที่ Voice Space ถนนวิภาวดีรังสิต ลงทะเบียนฟรีได้ที่ thaicom foundation dot org จำกัดเพียง ห้าร้อย คนต่อวันเท่านั้น มูลนิธิไทยคม ตื่นรู้ คิดได้ ทำเป็น